สวัสดีค่ะ ทุกๆคนเลย สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยังอยู่ที่สวนสิทธิค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบสวนเขาเลย มีต้นหม่อนเลย เขาปล่อยไว้ต้นใหญ่เงี้ย เพราะเดี๋ยวลูกมันออกมาจะเป็นยวงเลย ลูกมันจะใหญ่มากเลย นี่ค่ะ เนื้อที่แค่ไร่ฝ่าๆแต่เขาทำสวนได้ดีมากเลย นี่ เขาจะมีคลองอยู่ใกล้ๆเนาะ คลองเขา สำหรับคนที่มานั่งเล่น มาเที่ยวกันนะคะ เขาก็ไม่ได้เก็บค่าเข้าอะไรนะ แต่ว่าที่สวนเขาก็มีอาหาร มีน้ำขายให้นะ นี่ค่ะ เขาจัดสวนเขาได้ดีมากเลยค่ะ เป็นที่นั่งเล่นด้วยเนาะ อย่างเงี้ย สบาย นอนสบายใจอยู่นี่เลย ตกปลาก็ได้นะ เนี่ยค่ะ ตกปลาข้างคลอง แล้วก็ให้ตกปลาเล่นนะ สวนสิทธิ เดิน เดินไปตรงนู้นได้อีกอะ เดินไปอีกรอบได้อีกเนี่ย ทำที่นั่งเล่นไว้ตรงมุมๆเลย จริงแล้วตรงนี้ก็เดินได้นะ แต่แม่ตะวันไม่กล้าลงไป น้ำหนักกลัวจะเกินนู่น นี่ค่ะ ไป ไปอีก เดินเที่ยวตามคลองได้เลย ตรงนี้ก็ตกปลาเนาะ มานั่งเล่นตกปลากัน บริเวณแค่เขาบอกว่า ไร่ฝ่าๆเองนะ แต่เขามาบริหารจัดการทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ดีมากเลย เนี่ยสถานที่เขาสวยงามมากเลยค่ะ นี่ตรงนี้เขาก็กำลังจะทำที่เลี้ยงอะ ตรงนั้นเขาเลี้ยงอะไรนะ ไป แม่ตะวันพาไปดูเขาเลี้ยงอะไร เขาจะไม่ให้เราเดินพื้นเลยนะ ส่วนเนี้ยเขาจะทำที่เดินไว้นะคะ ขนาดต่ำๆนี่เขายังเอาไม้กระดานเนาะ รองให้เราเดิน ต้นมะเฟือง นี่แต่จะเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรไว้อยู่ในนั้น บ่อเลี้ยงเขา เป็นเกษตรด้วยเนาะแล้วเขาก็ทำเป็นที่สถานท่องเที่ยวถ้าใครไปดัดแปลงเนาะ ว่าเออการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเป็นไงเนี่ย แล้วก็ มาดูได้ บริเวณเขา ถ้าใคร สนใจนะแล้ว อยากจะมาไม่ถูกมาแล้วมาไม่ถูกหรืออะไรก็ ถามแม่ตะวันได้นะคะ แต่ตรงเนี้ยมันอยู่เขตของนาเลิก อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี จริงๆแล้วมันอยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่ตะวันเลย แค่ประมาณกิโลเดียวเอง เนี่ย เขาเลี้ยงตรงนี้เขาเลี้ยงกบเนาะ เลี้ยงกบไว้ อืม ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงกบ เขาเข้าใจพัฒนาสวนเขาเนาะ เนี่ยค่ะเขาทำเป็นร่องน้ำเล็กๆอืมใครจะไปปรับใช้เนาะ ไปทำในสวนตัวเองก็ได้แล้วเราก็ทำเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยว เลี้ยงกบ ตรงนี้ก็มีซุ้มอีกค่ะ ซุ้มไม้เลื้อย นู่น <laughs> เด็กๆเข้ามากัน อ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาหารไปเอาเขามาต้องซื้อเปล่าลูกเอาเลี้ยงปลา
ไม่ครับเขาให้ฟรีครับ
อ๋อ อ๋อเลี้ยงปลา
เชิญเชิญเชิญ
อ๋อเขาเลี้ยงปลา อ่ะเลี้ยงเลี้ยงเขาอ๋ออันนี้เขาปลาอะไร
มาครับ
ปลาคาร์ฟ
อะไร
ปลาคาร์ฟใช่ไหมเออให้มันให้มันกินลูกให้มันกิน
ปลาคาร์ฟอยู่เนี่ย
อืม
เอาขอให้ด้วยนี่นี่นี่พี่มาให้ตอนนี้ดิ
เด็กๆเขามาเลี้ยงปลากันนะ
หมอได้มันกิน
อืม
ถ้าหมาถ้าเกิดสัตว์กินได้เขาก็ต้องกินได้วะ
มาแอบดู ไก่งวง อืมไก่งวง ไก่งู มันแผ่ หางมัน แผ่หางมันใหญ่มากเลยเนาะไก่งวง เขาเลี้ยง ไก่
เดี๋ยวเขาโยนดักปลาก่อน
เด็กๆเขาเอาปลามาเลี้ยงเออเอาอาหารเลี้ยงปลา <laughs> เพราะแม่บ้านตะวันเขาพูดผิด เนี่ยตกนาระวังนะลูกนะคะ
อันนี้คือสวนพริก
อืม
แถบชลบุรีเลย
อืม
รู้ไหมทำไมเขาต้องทำ ทำไม ก็เป็นการที่ให้มันนิ่งๆไงเขาจะได้ เออจริงด้วย
คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชม ขอบคุณมากนะคะ
เขาไม่ได้เล่นนะ
สวัสดีค่ะ
เยอะอย่าพวกเองจะได้เดี๋ยวเรียกกันโทษจะได้เห็นไอเดียไอเดียกับสแตมจะได้เห็นอะไร